สวัสดีจ้าทุกคน ขอจัดหน่อยเถอะนะ สวัสดีเด้อ นะ ขอจัดแห้งหน่อยนะทุกคน เออ อีโคก อีเวน วันนี้เอ่อทำไม วันนี้ช่วงนี้คิดถึงพ่อเนอะ เนอะต้องรีบไปหาพ่อนะ อีเวนพ่อมึงตอนพ่อมึงอยู่มึงก็ไม่ไปหาเขาเนอะพ่อมึงจะตายมึงก็ไม่ไปเนอะแต่เวลาไม่มีแดกนึกถึงพ่อนะ เวลาไม่มีแดกก็นึกถึงอะไรที่ที่ไม่เคยทำก็ทำเนอะ นะแล้วทำเป็ดเนี่ย วันนี้ก็ทำเป็ดกิน ไอเป็ดที่มึงทำซื้อที่มึงเชือดแดกวันนี้นะนะไอไอไอทำลาบเป็ดอะไรทำก้อยเป็ดอะไรของมึงอะนะอีควายใส่ชูรสขนาดนั้นอะกูว่านะมึงอย่าซื้อเป็นซองแดกเลยมึงซื้อเป็นถังสองร้อยลิตรน่ะเออมึงเทแม่งหมดถังเลยมึงแดกให้เต็มที่นะ โอ้โหและไอ้กรณีที่มึงบอกว่าเอ่อลูกมึงจะเป็นยังไงก็ช่างก็เรื่องของมึงก็ลูกของมึงเออก็มึงทำคลิปให้เขาเห็นให้พวกกูดูกูก็ต้องดูเออลูกมึงจะไปเรียนที่อะไรก็แล้วแต่ลูกมึงนะมึงจะให้เข้าโรงเรียนไหนก็แล้วแต่จริงๆอะมันเข้าเกณฑ์ต้องนานแล้วแต่ลูกแต่มึงอะไม่นะมึงไม่มีปัญญาได้แต่พูดไงไหนวะโรงเรียนอินเตอร์เอ้ย มึงบอกว่ามึงอยากให้ลุงเป็นถึงเรียนจบถึงด็อกเตอร์แต่ให้เอาด็อกเตอร์มึงอะให้พูดให้มันชัดกว่านี้หน่อยนะบอกชื่อตัวเองนามสกุลนะบอกไอ้นู่นไอ้นี่สิ่งของนะบอกขี้บอกเกี้ยวให้มันชัดหน่อยนะเรียกสิงสาราสัตว์ก็ให้มันชัดหน่อยลำพังลูกมึงยังพูดไม่ชัดกูก็ไม่ได้บูลลี่เด็กนะแต่มึงทำออกมาคลิปอย่างเงี้ยเขาก็เห็นพฤติกรรมลูกมึงนะแม้กระทั่งมึงไปกับอีหมอยอีหมอย อัดคลิปช่องมันใส่ชิปเอ่อจะทำคลิปช่องแม่มึงอีหมอยอ่ะมึงยังบอกแม่มึงว่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายลูกมึงดื้อแน่พฤติกรรมไม่ดีมึงยังไม่อยากโชว์นะพอลูกมึงทำนู่นทำนี่หน่อยโอ้ยลูกค่อยลูกค่อยอีเวนนะมึงอะนะเวลาเขาเอาจริงเอาจังพอพูดขึ้นมามึงก็นะแถถลายเถาะเขาเรียกอะไรถลอกปอกเปลือกอีควายหีมึงถลอกหรือยังเนี่ยฮะไปนั่งทางขาดูเม็ดแตกหน่อยนะว่าแตกถลอกหรือยังนะถ้ามึงตีความหมายไม่แตกที่เขาออกมาแฉออกมาด่ามึงอะนะกูว่ามึงอะไปแดก แดกส้นตีนเยอะๆหน่อยนะแดกส้นตีนให้มันเยอะหน่อยนะให้มันโง่หน่อยนะโง่ไงก็โง่งั้นนะมึงอีควาย